อ่ะ ดึงไหมพัด สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ คลิปนี้ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่ <laughs> บังฝุ่นอาจจะมีขาด กันชนอาจจะมีดันดินหน่อยๆ เสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบาย เป็นหวัดนิดหน่อย ตอนนี้ก็เสียเวลารถเกี่ยวอีก ต้องวิ่งรถเกี่ยวขึ้นมา เพื่อที่จะมาลากรถดำ มันตกคลองนะคะ มุกคิดว่าเขาเอาดินถมคลอง ที่ไหนได้มันเป็นดินสไลด์ลงจากตรงเนี้ย ไปถมคลอง มุกก็คิดว่าถมคลอง แต่มันไม่ได้ถมไง มันก็เลยตกคลอง <laughs> ตอนนี้ล้อหน้าจมนะคะ รถเอียงมากเลยตอนนี้ เพราะว่าข้าว น้ำหนักข้าวมาอยู่ฝั่งที่จมนะคะ ล้อฝั่งนู้นก็คือลอยอะ กลัว กลัวรถจะตีลังกา นู่นตาอึ่งมาแล้ว ตาอึ่งมาแล้ว พ่อมาแล้ว โดนด่าแน่นอน <laughs> ขี่รถงงๆ ขี่ลงไปเฮ็ดหยังก็สิว่า คนหิวนอนเนาะ บ่ทันได้นอนอยู่ ทางเส้นนี้แคบนะคะ บอกก่อนว่าแคบ ขนาดรถเบาเมื่อวานเข้ายังลำบากเลยอะ เมื่อวานก็ตกคลองเหมือนกันล้อหน้า ล้อฝั่งนี้ลอย โดนพ่อด่าแน่ๆเลย เอา รถไถสองคัน จะเอายังไง พูดถึงมุกคนขึ้นไปขับมันก็ใจวิวๆนะ เวลารถเอียง แต่ว่าเคยเอียงอยู่ เป็นขนดิน แต่อันนี้มันขนข้าวไง สลิงมาแล้ว มีแต่คนบอกจะซื้อเลข มันไม่เกี่ยวกับเลขอะ ซวยอะไรเบอร์นั้น ดีนะที่เสาไม้ต้นนั้นมันผุ ถ้าไม่ผุก็กระจกชนน่ะ เมื่อคืนมุกไปเที่ยวงานช้างมานะคะ กลับบ้านมา 6 โมงเช้า แล้วก็กลับมาถึงก็เช็ครถดำเสร็จ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกมา ก็ มาก็เรียบร้อย เป็นง่วงๆ ก็จะเอารถไถ36แรงของพ่อดึงรถเกี่ยวรถเกี่ยว ดึงรถดำแล้วก็ รถไถคันหลังก็ดันตูดอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่งั้นน่าจะไม่ขึ้นเพราะว่ารถหนักตอนนี้พ่อก็กำลังต่อโซ่ จากรถไถ36แรง ดึงรถเกี่ยว60แรง แล้วก็ลูกน้องกำลังต่อสลิง จาก รถเกี่ยว60แรงมาหารถดำ215แรง <laughs> ส่วนรถไถคูโบต้าคันข้างหลัง36แรงก็จะดันตูด ทำเป็นเล่นเดี๋ยวก็โดนพ่อด่า <laughs> ก็ทำไงได้คนมันง่วงนอนเนาะไม่ค่อยสบายด้วยแต่ว่าที่ไปเที่ยวไม่ใช่ว่าอยากเที่ยวนะก็คือมุกรับแบบว่า รับส่งคนไปเที่ยวแล้วมุกก็ได้ค่าน้ำมันไงมันก็ได้เงินมุกก็เลยต้องทำ ไม่ใช่ว่าไปเที่ยวสนุกสนุกนะ ทำทุกอย่างที่ได้เงินอะ อะไรที่ได้เงินก็ทำ เสียวอะ มุกอะคนขึ้นไปขับอะเสียวเพราะว่ารถมันเอียง ก็ขอให้ขึ้นอย่างปลอดภัยนะคะ บอกตัวเองนี่แหละ ไม่ได้ประมาทนะแต่แบบแค่คิดไม่ถึงว่า คลอง มันยังอยู่ <laughs> อันที่จริงมุกคิดว่าคลองเขาถมแบบเขาถมไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้ถม
เบาเบา
เอา เดี๋ยวไปอยู่ใส่สเกิร์ตหนาให้มันเนี่ย
ไหนตรงไหน
ใส่บอลสเกิร์ตหนาบอลตัวอยากให้มันเป็น
ด้านหลังน้ำด้านหลังน้ำ
ตัดไป
เดี๋ยว ตัดเนี่ยได้แห่จะได้เจอ นี่เอาไปทอนดันคะแนนนะดันคะแนน ดันคะแนนมา
เกือบกูอีกครั้งหนึ่งไม่ใส่ปะ
วนหาเอาอยู่ใต้ท้องรถมึง
เลียพระฉัน ตาเอเป็นเทนหายไปไหนวะ เอาเกือบกูหายไปใส่วะ มือ เกือบหาย เอาเกือบเสียบัดนี้หายไปใส่วะ <laughs> ไม่เห็น
เอาหน้าเข้าไปเลย หลาน้อยเด้ออีหลา
กันส้นอันนี้เลย
หลาน้อย
เกือบกูหายอีหลีเลยนี่
ไม่แหละ
บ่เห็น
รถไม่ได้ถอยหลัง
ตอนนี้ก็ขึ้นได้แล้วนะคะทุกคน <sighs> ใจหายหมดเลย ดูทางให้ด้วยเด้อนะ พัดถอยไปจอดไซนี่ เอาไปจอดไซนี่
ไปหนาก่อนเอารถเกียวไปก่อนรถเกียวเข้าไป ไปจูด่าคลองไว้ก่อน
รถหนักเอาเรื่องค่ะ คิดว่าพ่อจะด่า <laughs> เราจะไปตามหารองเท้ากันนะคะ รองเท้ามุกหายข้างหนึ่งเกี่ยวกับตัวเราเองนี่แหละ ไอ้ที่รถตกคลองก็อย่าไปโทษผี โทษที่ตัวเราประมาทเอง <laughs> เราคิดว่าเขาถม แต่เขาไม่ได้ถม โอ้ยเหนื่อย อยู่ตรงไหนเนาะ ตอนนี้ก็เดิน ใส่รองเท้าข้างเดียว ดึงตรงนี้ แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนได้ แล้วรองเท้าก็ขาดด้วย ขาดก่อนที่จะมาดึงรถอีก ก็คือ ไอตัวตะขอ ใส่รถอะ ซื้อมาแล้วนะ แต่ว่าพ่อยังไม่มีเวลาทำให้ มันก็เวลาเกาะลากรถมันก็ลำบาก แต่ที่ลำบากตอนเนี้ย รองเท้าเบนเทนหาย โหอะไรเนี่ย หายได้ไงอะ ทั้งที่ เกาะจากตรงนั้นมาแค่ตรงนี้ แต่รองเท้าหายข้างหนึ่ง เป็นไปได้ไงอะ อยู่ไหนเนาะ รองเท้ามุกก็ ขาดโอ้ยมุกก็ใส่รองเท้าข้างเดียวนี่ ตอนนี้ใส่นานแล้วนะ มุกเปลี่ยนรองเท้าเบนเทนหลายคู่แล้วแต่ว่า เปลี่ยนสีไปเรื่อยแต่ก็ยังเป็นลายเบนเทนเหมือนเดิมนี่ตัวนี้ที่มุกใส่เบนเทนมันไม่ใช่ว่ามุกเด็กน้อยหรือปัญญาอ่อนนะ รองเท้าตัวเนี้ยมันทนมากอะกว่ามันจะขาดนี่ก็คือ ทนน้ำ มาก ทนทุกสถานการณ์ก็เลย ซื้อมาใส่ แต่ตอนนี้ ไม่รู้หายไปไหน รถจอดอยู่นู้นถอยเต็มที่ได้แค่นี้นะคะทุกคน ปีที่แล้วถอยไปถึงนู่นสุดทาง แต่ว่า ทางมันพัง ก็เลยถอยได้แค่นี้ เนี่ยมันจะเป็นคลองตัวเนี้ยไอตัวที่มุกตกก็เป็นคลองตัวนี้เหมือนกันแต่ว่า แมคโครมาขุดตัวเนี้ยแล้วดินมันสไลด์ไปถมคลองมุกก็คิดว่ามันไม่มีคลองไง ก็เหยียบเต็มที่เลย รองเท้าหายไปไหน ไม่ใช่จะได้ซื้อใหม่หรอ แต่ตัวนี้ก็สมควรซื้อได้แล้วแหละดูขาดหมดแล้วแต่ก็ยังใส่ ไปงานช้างด้วยแหละ <laughs> ดื้อ ไปหารองเท้ากันเถอะ ติดอยู่ในกันชนหรือเปล่า ไม่ได้ส่องดู แล้วก็ไม่น่า ต้องรอขนข้าวแบบไม่มีรองเท้า มุกต้องเดินแบบ ไม่มีรองเท้า เพราะว่ารองเท้ามุกหาย โอ้ยลงไปล้างได้ไหม รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ โอ้ยเนาะ ชีวิตทำไมมีอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายแท้ เดี๋ยวโทรศัพท์ก็ตกน้ำอีกหรอก <laughs> ล้างมือเสร็จแล้ว โอ้ยวันนี้ต้องเดินแบบไม่มีรองเท้าหนึ่งวัน <laughs> มันไม่ใช่คอนเทนต์นะแต่ว่ารองเท้ามันหายจริงๆไม่รู้หายไปไหน สงสัยผีหลอกอยากได้รองเท้าเบนเทน โอ้ลืมเอาเปไปผูกนอนดีกว่า โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้ยเหยียบขี้ตมอีกโอ้ ชีวิต <sighs> นี่ โอ้ย หอบของอีลุงตุงนังเลยดูทุกคน